อุตสาหกรรมไมซ์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสร้างรายได้ให้ประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 5 แสนล้านบาท กระจายรายได้สู่ทุกภูมิภาค ทั้งการประชุม อบรมสัมมนา การเดินทางเพื่อเป็นรางวัล การประชุมสมาคม งานแสดงสินค้า รวมถึงงานเมกะอีเวนต์และเทศกาลนานาชาติ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างความเจริญให้กับจังหวัด ชุมชน และท้องถิ่น เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน วันนี้ทุกภาคส่วนพร้อมใจจัดงานไมซ์ทั่วไทยภูมิใจช่วยชาติ ไม่ว่าจะจัดงานภาคไหนก็ร่วมกันภาคภูมิใจได้ทุกที่ จัดงานไมซ์ภาคกลาง เมืองหลวงอุตสาหกรรมไมซ์ ศูนย์รวมพื้นที่จัดงานทุกรูปแบบ ครบครันทุกเรื่องการจัดงาน สะดวกสบายได้มาตรฐานโลก จัดงานไมซ์ภาคเหนือม่วนใจ เย็นกายสบายใจกับวิถีไทยล้านนา ละเมียดละไมสไตล์เหนือสร้างสรรค์ ตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์ จัดงานไมซ์ภาคอีสาน สีสันสนุกสนานกับการจัดงานในดินแดนประตูสู่อินโดจีน เชื่อมโยงธุรกิจและทุกความร่วมมือสู่ความสำเร็จในทุกการจัดงาน จัดงานไมซ์ภาคตะวันออก ตื่นตาตื่นใจ กับสีสันรื่นเริงริมชายหาด เปิดโอกาสความเป็นไปได้ในพื้นที่ EEC จัดงานไมซ์ภาคตะวันตก สัมผัสการจัดงานไมซ์ใกล้กรุง ที่สร้างแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จ ท่ามกลางธรรมชาติที่หลากหลาย เดินทางง่ายไปได้ทุกเมื่อ จัดงานไมซ์ภาคใต้ สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ กับวิถีชีวิตชาวทะเลใต้ครบรส ตอบโจทย์ คุ้มค่าทุกความสำเร็จ จัดงานไมซ์ทั่วไทย ภูมิใจช่วยชาติ ร่วมภาคภูมิใจ เป็นเจ้าภาพต้อนรับการจัดงานไมซ์ได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน